ก่อนดูคลิปอย่าลืมกดติดตามช่องเราด้วยนะครับ นานๆกว่าจะได้เห็นรูปคู่นี่ไม่ใช่งานที่ง่ายเลยนะครับ ก็เล่นเอาแฟนคลับนี่แทบจะรอจนขาดใจแล้วนะครับสำหรับคู่ของหนุ่มนายณภัทรและสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนก แต่ล่าสุดนี้เหล่า เอฟ ซี ก็ต้องได้ยิ้มตามกันแล้ว เมื่อล่าสุดวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาวใบเฟิร์นเล่นลงรูปคู่ในอินสตาแกรมส่วนตัวอวยพรวันเกิดหนุ่มนายณภัทรล่วงหน้าหนึ่งวัน ยิ่งรูปที่มองตากันนี่บอกได้เลยครับ แฟนคลับมีต้องเคลิ้มไปด้วยเลย และสาวใบเฟิร์นได้ใช้แคปชั่นว่าสุขสันต์วันเกิดล่วงหน้านะคะ พร้อมอีโมจิ รูปหน้ายิ้มและดอกไม้ และได้แท็กหาหนุ่มนายณภัทรด้วย นี่สิ หวานใจที่แท้จริง เล่นอวยพรวันเกิดก่อนใครเลยนะครับ แบบนี้ก็ต้องยกให้เป็น number one หรือที่หนึ่งในใจของหนุ่มนายไปเลยครับ และทางเราก็ขอให้หนุ่มนายณภัทรมีความสุขมากๆ การงานเจริญรุ่งเรือง สุขภาพแข็งแรง ความรักก็ขอให้สมหวังนะครับ โอ้ย ถึงแม้เราจะแอบอิจฉาเบาๆ ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะครับ